วิธีเอาดอกดินไปนึ่งข้าวจ้ะพี่น้องคะ เก็บเอาดอกดินตามป่ามาเนาะค่ะ ก็มาล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ตำนะคะ ตำให้ละเอียด หลังจากตำละเอียดแล้วก็ผสมน้ำค่ะ
จากนั้นเราก็ล้างข้าวตามปกติค่ะ เอาข้าวมาข้าวสารเรานี่แหละค่ะที่จะนึ่งนะคะ ล้างน้ำสะอาดออกก่อนนะคะ ล้างน้ำธรรมดาเรานี่ก่อน คือเราจะมาข้าวนี่ละพี่น้องคะ หลังจากได้ข้าวที่สะอาดแล้วนะคะเนาะ กะกรองนะคะ น้ำสุดท้ายที่เราจะแช่ กรองเอาน้ำดอกดินนะคะ ที่เราตำ นี่ค่ะ ตำแล้วก็ผสมน้ำนะคะ เอาตามสมควรค่ะ คิดว่ามันจะท่วมข้าวนั่นแหละพี่น้อง แล้วก็แช่ไว้แบบนี้นะคะ น้ำดำๆแบบนี้บ่ต้องตกใจเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นสีของอาดอกดินเอง เดี๋ยวถือความร้อนเพิ่นจะเปลี่ยนสีเป็นสีงาม นี่ค่ะ กะ แช่ไว้เบิดคืนมื้อเช้าเราก็มานึ่งปกตินะคะ มาชมกันค่ะ เป็นยังไงเนาะ ว้าว สีแบบเข้มเดี๋ยวจะตักให้ดูทุกคน ว้าว สวยงามจริงๆด้วย